วันนี้เราจะพาย้อนเวลากลับไปไกลมากครับ เกือบ 2,000 ปีเลยทีเดียว เพื่อไปคลี่ปมปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์จีน ก็คือเรื่องสุสานของโจโฉ ขุนศึกในตำนานแห่งยุคสามก๊กนั่นเองครับ เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าทึ่งนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยตัวเลขที่ดูธรรมดาธรรมดาแต่เต็มไปด้วยปริศนานี่แหละครับ 72 ตามตำนานที่เล่าขานกันมานะครับ นี่คือจำนวนโลงศพที่โจโฉสั่งให้ทำขึ้นมา เป็นเหมือนกลลวงครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขาเลย เป็นแผนการที่แยบยลมากๆ เพื่อทำให้ไม่มีใครหาสุสานที่แท้จริงของเขาเจอไปตลอดกาล อ่ะ ก่อนจะไปกันต่อ ขอแนะนำตัวละครเอกของเรากันก่อน โจโฉ หรือที่บางคนเรียกว่าเฉาเชา คือถ้าพูดถึงยุคสามก๊กเนี่ยนะ ไม่มีทางเลยที่จะมีชื่อนี้ เขาคือขุนศึกและผู้ปกครองที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นเลยก็ว่าได้ครับ เป็นทั้งนักการทหารที่เก่งกาจ นักปกครองที่เฉียบขาด และความฉลาดระดับอัจฉริยะของเขาเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปริศนาทั้งหมด และนี่ก็คือคำสั่งเสียอันเลื่องชื่อของเขาครับ คือปรารถนาสุดท้ายของโจโฉเนี่ย เขาอยากจะซ่อนหลุมฝังศพของตัวเองให้พ้นจากสายตาของพวกโจรปล้นสุสานแล้วก็ศัตรูทางการเมืองด้วย เขาอยากจะพักผ่อนอย่างสงบไปตลอดกาล ซึ่งไอเดียนี้แหละครับ ที่นำไปสู่ตำนาน 72 สุสานลวงที่โด่งดังไปทั่วแผ่นดิน จากตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาเป็นพันๆปีนะครับ ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่ง เทคโนโลยีในยุคปัจจุบันจะนำเราไปสู่การค้นพบทางโบราณคดีครั้งสำคัญ ที่กำลังจะเปลี่ยนเรื่องเล่าให้กลายเป็นเรื่องจริงไปตลอดกาล ลองดูไทม์ไลน์นี่สิครับ คือเรื่องมันเงียบหายไปเกือบ 1,800 ปีเต็มๆเลยนะ จนกระทั่ง ปัง ในปี 2009 มีการไปเจอสุสานขนาดมหึมาโดยบังเอิญในมณฑลเหอหนาน แล้วหลังจากที่ใช้เวลาขุดค้น ตรวจสอบกันอยู่นานเกือบ 10 ปี ในที่สุดโลกก็ได้ยินข่าวที่น่าตื่นเต้นที่สุดข่าวหนึ่งเลยครับ ปริศนากำลังจะคลี่คลายแล้ว เอาละครับ มาถึงช่วงไฮไลท์กันแล้ว ทีนี้เราลองเข้าไปดูกันดีกว่าว่านักโบราณคดีเขาไปเจออะไรเด็ดๆ ข้างในสุสานถึงได้มั่นใจนักหนาว่า นี่แหละ คือสถานที่พักผ่อนสุดท้ายของโจโฉตัวจริงเสียงจริง หลักฐานชิ้นแรกที่สำคัญมากๆเลยก็คือ โครงกระดูกของชายคนหนึ่งครับ ซึ่งจากการประเมินเบื้องต้นของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยพบว่าเขาน่าจะเสียชีวิตตอนอายุราวๆ 60 ปี ซึ่งเฮ้ย มันสอดคล้องกับบันทึกประวัติศาสตร์ที่บอกว่าโจโฉเสียชีวิตตอนวัย 65 ปีแบบพอดิบพอดีเลยนะครับ คือความคลาดเคลื่อนแค่นิดหน่อยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติมากสำหรับการประเมินอายุจากกระดูกโบราณ แต่ไม่ได้เจอแค่ร่างเดียวนะครับ ข้างๆกันเนี่ยยังเจอโครงกระดูกผู้หญิงอีกสองร่างด้วย ร่างหนึ่งอายุประมาณ 50 ปี ส่วนอีกร่างยังเป็นสาวรุ่นๆอยู่เลย อายุแค่ประมาณ 20 ปี ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาทันทีเลยว่า เอ๊ะ แล้วผู้หญิงสองคนนี้เป็นใครกันล่ะเนี่ย และนี่ครับ คือหลักฐานไม้ตาย เป็นของที่แบบเถียงไม่ออกเลยทีเดียว นั่นก็คือการค้นพบแผ่นศิลาที่สลักพระนามโจโฉเอาไว้แบบเต็มๆ ชัดๆ เลยครับ นี่คือสิ่งที่เชื่อมโยงสุสานแห่งนี้เข้ากับตัวตนของขุนศึกในตำนานได้แบบตรงๆ มันเหมือนเป็นลายเซ็นที่ส่งตรงจากอดีตมาถึงพวกเราเลย เหมือนเรื่องจะจบ happy ending ใช่ไหมครับ ยังครับ เพราะการค้นพบนี้เนี่ย มันดันไปขุดเอาเรื่องราวดราม่าในครอบครัวขึ้นมาด้วย เป็นความขัดแย้งที่น่าสนใจมากๆ ระหว่างความปรารถนาของโจโฉกับการกระทำของลูกชายแท้ๆของเขา โจผี สไลด์นี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยครับ คือฝั่งพ่อน่ะสั่งเสียไว้ว่า อยากให้ทุกอย่างเป็นความลับที่สุด ไม่ต้องใหญ่โต แต่ฝั่งลูกชาย โจผี กลับทำตรงกันข้ามเลยครับ คือสร้างสุสานให้ใหญ่โตมโหฬาร มีอนุสาวรีย์อย่างสมเกียรติเพื่อแสดงความกตัญญู ซึ่งมันขัดกับเจตนารมณ์สุดท้ายของพ่อแบบสุดๆ ไปเลยอะ แต่แล้วเรื่องมันก็มีจุดหักมุมครับ เพราะหลังจากนั้นไม่นาน โจผีกลับเปลี่ยนใจ แล้วสั่งให้ทหารไปทุบทำลายอนุสาวรีย์ที่ตัวเองสร้างขึ้นมากับมือทิ้งไปซะอย่างนั้น เพื่อพยายามกลับไปทำตามความต้องการเดิมของพ่อ คือทำให้สุสานแห่งนี้กลายเป็นความลับ ซึ่งมันน่าคิดมากๆเลยนะครับว่า อะไรทำให้เขาเปลี่ยนใจกระทันหันแบบนี้ การที่เราไขปริศนาเรื่องสุสานได้สำเร็จเนี่ยนะครับ มันกลับพาเราไปเจอกับความลึกลับบทใหม่ ที่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครให้คำตอบที่ชัดเจนได้เลยครับ กราฟแท่งนี้แหละครับ คือตัวปัญหาเลย คือมีการสันนิษฐานกันว่า โครงกระดูกผู้หญิงที่อายุเยอะสุดที่เจอเนี่ย น่าจะเป็นเปียนชี ภรรยาเอกของโจโฉ แล้วก็เป็นแม่ของจักรพรรดิโจผีด้วย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ บันทึกประวัติศาสตร์บอกชัดเจนว่านางเสียชีวิตตอนอายุ 70 กว่าๆแต่โครงกระดูกที่เจอมีอายุแค่ประมาณ 50 อ้าว แล้วอายุหายไปไหน 20 ปีล่ะครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ล่ะครับ มีความเป็นไปได้สูงมากว่า ผู้หญิงคนนี้คือภรรยาเอกของโจโฉจริง ๆ แต่หลักฐานทางโบราณคดีที่ได้จากโครงกระดูก มันกลับขัดแย้งกับบันทึกประวัติศาสตร์อย่างสิ้นเชิง ความแตกต่างตั้ง 20 ปีนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ หรือว่าบันทึกประวัติศาสตร์เขียนผิด หรือว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่เราคิด และนี่คือคำถามสำคัญที่การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่นี้ทิ้งไว้ให้เราครับ การยืนยันว่านี่คือสุสานของโจโฉน่ะ มันได้ไขปริศนาที่ค้างคาใจคนมานับพันปีก็จริง แต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างปริศนาบทใหม่ขึ้นมาเกี่ยวกับตัวตนของผู้หญิงที่ถูกฝังอยู่เคียงข้างเขา ซึ่งนี่อาจจะเป็นเครื่องเตือนใจเราได้ก็ได้นะครับว่าประวัติศาสตร์น่ะซับซ้อนกว่าที่เราคิดเสมอ และยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่ยังคงรอการค้นพบคำตอบกันต่อไปครับ